สวัสดีครับนักศึกษาวิชาการเงินมือใหม่ทุกท่านครับพร้อมกับนักลงทุนมือใหม่ครับคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเครื่องมือที่ 3 ที่เราใช้วิเคราะห์โครงการลงทุน นั่นก็คืออัตราผลตอบแทนทางบัญชีภาษาอังกฤษเรียกว่า Accounting Rate of Return หรือ ARR นะครับคลิปนี้เป็น EP 34 ครับ สองเครื่องมือแรกมันเป็นระยะเวลาคืนทุนใช่ไหมครับกับระยะเวลาคืนทุนที่คืนลดตอนนี้มาดูเครื่องมือนี้ต่างจากไอ้สองเครื่องมือที่อาจารย์พูดไปในอย่างไรก่อนอื่นเราต้องมาดูสูตรของ ARR ก่อน ARR หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเอากระแสเงินสดรับสุทธิหรือกำไรสุทธิเนี่ยเฉลี่ยต่อปีนะครับเป็นตัวตั้งนะครับเสร็จแล้วก็หารด้วยเงินลงทุนเริ่มแรกแล้วก็อย่าลืมคูณ100นะครับอาจารย์ต้องใส่คูณ100สำหรับคนที่ใช้เครื่องคิดเลขเพราะนั้นอาจารย์ใส่คูณ100ตรงนี้ก็แล้วกัน อาจารย์ลืมขอโทษ คูณ100เพราะหน่วยมันจะได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเห็นไหมครับ ก็ลบไปตัวนี้ออกแล้วก็ทำให้เป็นตัวดำเท่านั้นเอง อ่ะ มันก็จะได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนไอ้กระแสเงินสดเฉลี่ยต่อปีทำไงครับอาจารย์ก็ชำแหละมาให้นักศึกษามือใหม่ ได้ เอาไว้ใช้อีกก็คือเอากระแสเงินสดรับทั้งโครงการเนี่ยนะตั้งหารด้วยอายุโครงการเราก็จะได้ตัวตั้งของ ARR มาเฉลี่ยต่อปีคูณ100แล้วก็หารด้วยเงินลงทุนเริ่มแรกเท่านั้นเองอ่ะตอนนี้มาดูโครงการของเราครับยังเป็น4โครงการเหมือนเดิมครับ A B C D ครับอายุโครงการเท่ากันครับ4ปีครับเงินลงทุนเท่ากันครับ 1,000 1,000 1,000 1,000 แต่กระแสเงินสดรับตลอดโครงการของทั้ง2โครงการแตกต่างกันไปครับตามข้อมูลที่นักศึกษาเห็นตอนนี้เรามาหา ตัวตั้งก่อนครับกระแสเงินสดรับ เฉลี่ยต่อปีก่อนวิธีการก็คือ1เราหา กระแสเงินสดรับรวมของทั้งโครงการก่อนเพราะฉะนั้นเราก็เท่ากับ summation sum นะครับเสร็จแล้วก็ไฮไลท์ครับปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่4จากนั้นวงเล็บปิดครับแล้วก็กด enter ครับปังเราก็จะได้ 1,400 ครับจากนั้นก็ขอยืม copy สูตรครับ copy สูตร summation นี้ครับลากมาเลยครับปัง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 เดี๋ยวเขาก็จะ คำนวณให้เองยอดรวมกระแสเงินสดรับของโครงการ B C D ก็เป็นเท่านี้ตามที่นักศึกษาเห็นครับ 1,400 1,400 1,300 500ขอโทษ 1,350 กับ 1,350 พอได้ยอดกระแสเงินสดรับทั้งโครงการแล้วเราก็หากระแสเงินสดรับเฉลี่ยต่อปีได้แล้ววิธีการก็คือบรรทัดนี้นะครับเราก็จะเอาไอ้กระแสเงินสดรับทั้งโครงการเนี่ย 1,400 เนี่ยครับตั้งครับแล้วก็หารด้วยอายุโครงการเราก็จะได้กระแสเงินสดรับเฉลี่ยต่อปีตรงนี้ไม่งงเนาะเอายอดรวมหารด้วยอายุโครงการก็จะได้เป็นกระแสเงินสดรับเฉลี่ยต่อปีเพราะนั้นตัวตั้งได้แล้วครับ ตัวหารล่ะก็มีแล้วครับก็คือไอ้ 1,000 1,000 นั่นเองเงินลงทุนเริ่มแรกอ่ะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ทำอย่างนี้ไปโครงการ B โครงการ C โครงการ D ก็ทำไปเรื่อยๆพอทำได้ครบหมดแล้วปุ๊บตอนนี้เราก็หา ARR ได้แล้วนะครับวิธีการนะครับก็คือเอากระแสเงินสดรับสุทธิเฉลี่ยต่อปีก็คือเอาตัวนี้นะครับ350นะครับบรรทัดนี้นะครับตั้งครับแล้วไปหารหรือไปเปรียบเทียบกับ 1,000 นะครับเนื่องจาก Excel ตรงนี้อาจารย์ใส่เครื่องหมายลบใช่ไหมครับเพราะมันมีวงเล็บปิดเพราะฉะนั้นตัวตั้งเป็นบวกตัวหารเป็นลบเครื่องหมายมัน คนละทิศทางกันเพราะฉะนั้นเราก็ทำเครื่องหมายลบให้เป็นบวกหรือจะทำเครื่องหมายบวกให้เป็นลบก็ได้เพราะฉะนั้นจะใส่เครื่องหมายลบข้างหน้า e 55คือใส่ลบ350ก็ได้แต่เครื่องหมายแต่ตัวหารไม่ต้องใส่แล้วนะเพราะเราจะปรับตรงนี้บวกให้เป็นลบกรณีนี้อาจารย์ปรับตัวหารคือลบให้เป็นบวกอาจารย์ก็ e 55คือ350เนี่ยอาจารย์ไม่ใส่เครื่องหมายลบเลยแต่หารด้วยเงินลงทุนเริ่มแรกคือไอ้ 1,000 เนี่ยมันเป็นลบใช่ไหมครับอาจารย์ก็ใส่เครื่องหมายลบเพราะนั้นลบลบก็เป็นบวกเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วปุ๊บที่อาจารย์ไม่คูณร้อยตามสูตรบรรทัดที่45ก็เพราะว่าเห็นไหมครับอาจารย์ไฮไลท์ไอเซลล์ตัวนี้แล้วด้วย percentage เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์แล้วอาจารย์ก็กดโอเคเลยตุ่มมันก็ได้ 35.00% กรณีนักศึกษากดเครื่องคิดเลขก็350ตั้งหารด้วย 1,000 เลยนะไม่ต้องไปลบ 1,000 นะพอได้ปุ๊บมันจะเป็นจุด35ใช่ไหมครับนักศึกษาก็คูณ100มันก็กลายเป็น35แล้วก็ในรูปของเปอร์เซ็นต์พอคูณ100ปุ๊บหน่วยมันก็ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นวิธีการคำนวณ 33.75 ก็เช่นเดียวกันนะครับกรณีนี้อาจารย์ก็เอา338ตั้ง หารด้วยลบ 1,000 โอเคไหมครับลบ G49 ถ้านักศึกษากด เครื่องคิดเลขล่ะก็338ตั้งลบ 1,000 เลยไม่ต้องไปกดลบ 1,000 หาร338ตั้งหารด้วยไม่ใช่ลบนะครับ338ตั้งหารด้วย 1,000 เลยแล้วก็อย่าลืมคูณ100มันก็จะได้เป็น 33.75% เห็นไหมครับนี่คือการหาอัตราผลตอบแทนทางบัญชีกรณีนี้เราก็จะเลือกโครงการที่มี ARR สูงสุดก็คืออัตราผลตอบแทนทางบัญชีสูงสุดเท่านั้นเองถ้าเราต้องเลือกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้สองโครงการนี้มี ARR มากกว่า C กับ D เห็นไหมครับวันนี้มาดูข้อดีข้อเสียของไอ้เครื่องมือนี้ครับ ข้อดีก็คือเข้าใจง่ายครับเหมือนในสองเครื่องมือแรกเลยเข้าใจง่ายก็นักศึกษาเห็นแล้วอัตราผลตอบแทนอะไรมากกว่าแล้วก็เลือกอันนั้นดีนี่คือหลักเข้าใจง่ายการคำนวณล่ะก็ไม่สลับซับซ้อนนี่ก็แค่เอากระแสเงินสดรับทั้งโครงการเนี่ยมา รวมกันแล้วก็หารด้วยอายุโครงการก็จะได้เป็นตัวตั้งคือกระแสเงินสดรับสุทธิเฉลี่ยต่อปี จากนั้นก็ไปเปรียบเทียบหรือไปหารด้วยเงินลงทุนเริ่มแรกคูณ100การคำนวณไม่สลับซับซ้อนเห็นไหมครับ ข้อเสียล่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกครับเขาเอาเงินวันนี้เงิน present value เนี้ยไปเปรียบเทียบกับ future value อีก 1 ปีข้างหน้า ไปเปรียบเทียบกับ future value อีก 2 ปีข้างหน้า เปรียบเทียบกับ future value อีก 3 ปีและ 4 ปีข้างหน้าไทม์ไลน์มันคนละไทม์ไลน์นี่คือความหมายของไม่ได้คำนึงถึงมูลค่าเงินตามเวลา เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีข้อเสียของเครื่องมือที่ 3 ถ้านักศึกษาชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป คลิปหน้าเราจะพูดถึงเครื่องมือที่ 4 มูลค่าปัจจุบันสุทธิ Net Present Value EP 35 พบกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ